สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับวันนี้ก็มาดูสูตรง่ายๆนะครับ มีสถิติอยู่ที่สี่งวด นะครับเป็นข้อมูลสูตรสองตัวบนล่างนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ไป วิเคราะห์พิจารณากันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับข้อมูลทุกๆข้อมูลนะครับขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่จะนำไป ตัดสินใจวิเคราะห์พิจารณานะครับ เลือกใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ข้อมูลที่จัดทำขึ้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน นะครับรับชมข้อมูลและใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจ เลือกใช้ข้อมูลนะครับในการนำไปประกอบการเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาดูเป็นสูตรสองตัวบนล่างนะครับก็เป็นสถิติอยู่ที่สั้นๆสี่งวดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับใช้ หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้งแล้วก็ลบด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับก็จะออกมาเป็นนะครับสี่ บวกสี่นะครับได้เท่ากับแปด ลบด้วยหนึ่งนะครับก็จะเหลือเท่ากับเจ็ด นะครับจากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองใช้หลักสิบบนนะครับหลักสิบบนเจ็ดนะครับลบด้วยหนึ่ง ก็จะเหลือเท่ากับ หกนะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับ <coughs> จับชุดก็จะได้นะครับเจ็ด หก เจ็ด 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 แปด แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนเป็นเจ็ด แปด เจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เจ็ด งวดแรกนะครับตัวที่เข้าเป็นนะครับ แปด เจ็ดสูตรที่หนึ่งเข้าแปดนะครับสูตรที่สองเข้าเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ดนะครับ เข้าที่สองตัวบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ครับมาดูงวดที่สองกันต่อนะครับงวดที่สองสูตรที่หนึ่งนะครับได้เท่ากับหนึ่งนะครับบวกหนึ่งได้เท่ากับสองนะครับ ลบด้วยหนึ่งก็จะเหลือเท่ากับหนึ่งนะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสองนะครับสองบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสาม สูตรที่สองนะครับหลักสิบบนเป็นเลขแปดนะครับลบด้วยหนึ่งคงที่นะครับก็จะเหลือเท่ากับเจ็ด นะครับบวกหนึ่งคงที่ได้แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับทีนี้ก็จับชุดกันก็จะได้นะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสองเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ดสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งแปด งวดที่สองนะครับเข้าสองตัวบนนะครับสองเจ็ดเป็นเลขตัวกลับนะครับแล้วก็สองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับเข้าตรงๆ เป็นงวดที่สองนะครับ ข้อมูลเป็นการคิดนะครับคำนวณสูตรนะครับจากสถิติย้อนหลังผลการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับดังนั้นจึงไม่มีผลนะครับในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับแต่อย่างใดขอให้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจง ตัดสินใจวิเคราะห์พิจารณาข้อมูลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับมาดูงวดที่สามนะครับ หลักแสนเป็นเลขห้านะครับห้า บวกกันสองครั้งนะครับได้เท่ากับสิบนะครับ ลบด้วยหนึ่งนะครับ ลบด้วยหนึ่งก็จะเหลือเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้นะครับสูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองนะครับหลักสิบบนเป็นเลขเจ็ดนะครับลบด้วยหนึ่งคงที่นะครับก็จะเหลือเท่ากับ หกนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด จับชุดกันก็จะได้นะครับ เก้าหกนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับแล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกห้าเจ็ดเก้า วันนี้นะครับเก้าเจ็ดนะครับเข้ามาเป็นเลขตัวกลับนะครับ ที่ สองตัวบนนะครับ ครับเรามางวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ งวดที่สี่นะครับหลักแสนเป็นเลขหกนะครับหกบวกด้วยหกคงที่นะครับได้เท่ากับสิบสองนะครับ สองลบด้วยหนึ่งคงที่ก็จะเหลือเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สามนะครับสูตรที่สองหลักสิบเป็นเลขเจ็ดนะครับ ลบด้วยหนึ่งคงที่ก็จะเหลือเท่ากับหกนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นเจ็ดและก็แปด จับชุดออกมาได้หนึ่ง หกนะครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ดนะครับแล้วก็สอง แปด สุดท้ายเป็นนะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เจ็ด สองนะครับ ตัวที่เข้านะครับเป็น ตัวเลขชุดสอง เจ็ดนะครับเข้าเป็นตัวกลับนะ ดังนั้นนะครับ กลับตัวนะครับทุกงวดนะงวดนี้มีงวดเดียวนะครับที่เข้าตรงนะ อ่า แปด เจ็ดนะครับมีเจ็ด แปดด้วยเนาะ อ่ะ ก็ เป็นนะครับแนวทางอีกหนึ่งข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านได้ไปลองวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ ตัดสินใจนะเลือกใช้งานนะครับด้วยตัวของเพื่อนเองด้วยข้อมูลโค้งสุดท้ายนี้นะครับ มาดูงวดที่จะมาถึงกันนะครับวันนี้นี่เองนะครับวันนี้ก็ มาลงข้อมูลนี้ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านแต่เช้านะครับหนีเลขดังนะ อ่ะมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสองบวกสองนะครับได้เท่ากับสี่นะลบด้วยหนึ่งนะครับก็จะเหลือเท่ากับสาม สี่ ห้านะครับในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ เจ็ดลบหนึ่งนะครับก็จะเหลือเท่ากับหก บวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับจับชุดกันก็จะได้นะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ชุดสุดท้ายเป็นห้า หกนะครับห้า เจ็ด ห้า แปด ครับก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับในเก้าชุดนี้นะครับ ชอบเลขไหนนะครับก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับผม อ่าไม่สามารถที่จะชี้นำให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นะครับเพราะว่าสูตรเป็นเพียงแค่การคาดคะเน ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับหวังว่าสูตรนี้นะครับ จะคำนวณออกมาไปตรงกับผลการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นะครับนำไปวิเคราะห์ พิจารณานะครับตัดสินใจเลือกใช้ข้อมูลนะครับ ให้มันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับจงโชคดีนะครับเฮงๆร่ำรวยนะครับถูกหวยลอตเตอรี่กันทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ